สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง JJ Story อีกแล้วนะครับผม ก่อนอื่นก่อนที่ทุกท่านจะได้รับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารจากทางช่องของเรา ยังไงผมรบกวนทุกท่านช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และท่านก็ยังจะสามารถได้รับทราบข้อมูลข่าวสารจากทางช่องของเราก่อนใครขอบคุณครับ
สำหรับใครหลายคนที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับขั้นตอนการยื่นทบทวนสิทธิโครงการเยียวยาใน ยี่สิบเก้า จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้ม ทั้งมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า แล้วก็มาตรา สี่สิบ นะครับ ขั้นตอนยื่นยังไงจะทำยังไง ฉันไม่รู้จะเอาเอกสารอะไรไป สิ่งสำคัญนะครับ คุณต้องไปโหลดครับ ไปโหลดใบยื่นทบทวนสิทธิ์จากทางเว็บไซต์ประกันสังคมผมทำให้ดูครับ นี่นะครับ คุณกดเข้าไปในเว็บไซต์ของประกันสังคมนะครับ แล้วก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้มันจะเขียนไว้นะครับนี่ฮะแบบฟอร์มแบบฟอร์มทบทวนสิทธิ์นะครับ กดเข้าไปครับ ก็จะมีแบบฟอร์มให้คุณดาวน์โหลดนะครับ และที่สำคัญก็ให้คุณกรอกรายละเอียด อันนี้สำหรับมาตรา สามสิบสาม นะครับ ขั้นตอนต่างๆนายจ้างลูกจ้างเป็นยังไงบ้าง และให้แนบเอกสารต่างๆนะครับ อ่าอ่านตามนี้นะครับ โครงการนี้ถ้าเขียนตามเว็บไซต์ของประกันสังคมเนี่ยยื่นได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม คือขยายให้นะครับยื่นได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมแล้วนะครับ และที่สำคัญก็คือว่ากรอกทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ ให้คุณแนบสำเนาบัตรประชาชน พร้อมกับเอกสารที่เกี่ยวข้อง ถ้าคุณเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนนามสกุลหรือเปลี่ยนอะไรต่างๆ ให้แนบเข้าไปเลยนะครับ คราวนี้มาดูยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับสำหรับมาตรา สามสิบเก้า แล้วก็มาตรา สี่สิบ อยู่ข้างล่างนี้เห็นไหมครับ เล็กๆ แบบฟอร์ม ยื่นทบทวนสิทธิ์มาตรา สามสิบสาม แล้วก็มาตรา สามสิบเก้า รายละเอียดในการกรอกนะครับ ชื่อที่อยู่ภูมิลำเนาวัตถุประสงค์ อะไรยังไงนะฮะนี่ยื่นไปเสร็จปั๊บเนี่ยฮะและจะมีคำอธิบายนะครับว่าคุณอยู่ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้มหรือ สิบหก จังหวัดสีแดงเข้ม มาตรา สามสิบเก้า แล้วก็มาตรา สี่สิบ นะฮะลักษณะเป็นยังไงบ้าง ทีนี้สำคัญครับต้องมาอ่านหมายเหตุนะครับ หมายเหตุเนี่ยเขาบอกชัดเจนนะครับว่าคุณต้องระบุเลขบัตรประชาชนเอ่อบัตรบัตรประชาชนให้ชัดเจนนะฮะมีเอกสารมีสำเนาอะไรก็ต้องเอาไปให้ชัดเจนด้วยนะครับ แต่ว่ามาตรา สามสิบเก้า กับมาตรา สี่สิบ นะฮะตามกำหนดเนี่ยนี่ฮะในเอกสารของประกันสังคมให้คุณยื่น จนถึง สามสิบ กันยายน แต่เท่าที่ผมฟังมาคือก็ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ที่นั่นเอกสารอาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับ คราวนี้พอคุณดาวน์โหลดเอกสารมาแล้วนะครับ คุณกรอกรายละเอียดให้ชัดเจนนะฮะตามเอกสารที่เขาขอต่างๆนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน หลักฐานต่างๆนะฮะโดยเฉพาะมาตรา สี่สิบ นะฮะหลักฐานต่างๆที่จะแนบไป ยืนยันว่าคุณเนี่ยทำงานอยู่ในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้มจริงๆแนบเข้าไปเลยครับพอแนบหลักฐานเอกสารต่างๆแล้วนะครับให้คุณหนึ่งคุณอาจจะไปที่ประกันสังคมในเขตพื้นที่ของคุณก็ได้นะครับมันจะมีกล่องอยู่นะฮะคุณยื่นเอกสารหลักฐานต่างๆเนี่ยไว้ในกล่องนะฮะถ่ายรูปเป็นหลักฐานด้วยก็ดีนะฮะว่าฉันมายื่นแล้วหรือสำเนาไว้อีกหนึ่งชุดก็ดีนะครับสองคือคุณส่งไปรษณีย์ก็ได้นะครับไปที่สำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ของคุณครับ ส่งไปแล้วทีนี้รอลุ้นฮะว่าคุณจะได้หรือเปล่านะครับ